ไปบ้านไผอีกบัดนี้
บ้านสาวปานแบตอยู่
โอ้ ไปอีกน้องเอ้ย ยังบ่ได้เลิกเวลา ค่ำก็ยังอยู่ ไปอีก ต่ออีก
ไปเลยไป ไปนะ แต่งกินบ้าน ยังงัวหลังนะ
นะ พาปลาตองเลาะหมู่บ้าน
เออ ฮู้ดิ
ฮู้คักงัวกันเนาะ
มันฮู้เนาะ
เลาะหมู่บ้าน ชมวิวหมู่บ้าน
อันยามบรรยากาศยามแลงๆ
แม่น ต่างกันหลายกับบ้านเฮา
อ้าว วานนี้หายไปไหนไม่ได้กินเนี่ย กินแล้ว อย่าโกหกนะ
โอ้ ทีมงานนำปลาตอง
จ้ะ วิถีชีวิต
เฮ้ย เอามาให้เหรอ เอามาให้เหรอ อะไรเนี่ย
จักเพิ่นสิเข้าใจปลาเว้าหรือบ่ บ่เข้าใจดอกเนาะ
แม่น
อ้าว นกยังอะนะ
แม่นเนาะ ต่างกันหลายเนาะ ต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเด็กน้อยแถวนี้เขาสิบ่มีโทรศัพท์
แม่น
เฮาเข้าสองสามบ้านเนี่ยพี่น้อง <laughs> ยังบ่เห็นเด็กน้อยพกโทรศัพท์
แม่นอยู่
แปลกหลาย
ต้นลำไยเพิ่นจะได้กินหมาก ได้
อ้าว ไหนอะ
ต้นส้มโอ โอ้ น้องเอ้ย
จักเว้าเรื่อง
เฮือนสาวปานเพิ่นพี่น้อง
เป็นพี่ชายเหรอ เป็นพี่ชายเหรอ
สาวปาน
เป็นพี่ชายสาวปานเหรอ
อ้ายสาวปานบ่เจ้าน่ะ ใช่อ้าย
ครอบครัวที่อยู่ห่างๆ กันพี่น้อง แต่อยู่เป็นนำป่านำเขาเนาะ โอ้ ไป ผู้ทีมงานเฮาก็มานำกันสี่คนพี่น้อง มานำบ่าวตองเพิ่น
มีจดหมายนะ ก็ซื้อสังกะสีได้
ค่ะ
ป้าแนะนำให้ซื้อสังกะสีมุงนั่นเด้
โอ้
แต่ตอนนี้นะคะพี่ยังไม่พอค่ะ ยังไม่พอ
มีหยังบ่พอ ขาดหยังก็บอกเพิ่น
ยังตะปูอยู่
ไม่
ตะปู
โดย
ตะปูตอกบ่ ตะปูตอกสังกะสี
โดย แม่น
ได้ซื้อและสังกะสีนะ
ซื้อแต่สังกะสี
ยัง
สบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
ถ้าเกิดไม่พอพรุ่งนี้
ตัดไม้
พรุ่งนี้ไม่พอเดี๋ยวผมมาอีก
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อฝาอะไร
ขอหยังกันเด้บัดนี้
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ที่ผมมาวันนี้
เป็นห่วง
ว่าแล้ว
มีอันอิหยังขาดบ่
ตัดไม้
เนาะ พอดีเมื่อวานนี้เพิ่นได้
ก็ตัดไม้หนึ่ง สอง สาม สี่
ยามฝนตกเฮ็ดได้ มันมื่นทาง ไปบ่ได้
ซื้อสังกะสีใหม่บ่แม่นติ
งานยากใกล้อยู่บ้าน
ว่าเนี่ยมาค่ำเด้
มาค่ำมันมืดอะ
เลยบ่เห็น
มันครึ้มซื่อๆ ว่าครึ้มฝน แม่นอยู่เนาะ
โอ้ ป้าเพิ่นสิซื้อสังกะสีใส่
เราเมื่อวานเพิ่นเอาเงินให้ 1,000 ให้ไปซื้อสังกะสี
โอ้
วันนี้มาถามใหม่ว่าขาดเหลือหยังหั้นนะ
โดย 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 โดย
แม่เรานอนเป็นเบาหวานอยู่หั่นเด้
โอ้ แม่อยู่หั่น
แม่น แม่เรานอนอยู่หั่น
ศาลาหก ศาลาหก
โอ้
ใบมะฮุกแม่น
ยังได้บัด
พี่น้องเอ้ย ป้าตองเพิ่นสิซื้อสังกะสีมามุงนี่ให้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อสังกะสีมาแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่มีตะปูเพิ่นนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นยังบ่กล้ารื้อ เพราะว่ามันมืด ฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาจอบเบิ่งก่อนเนาะว่าเฮ็ดหรือยัง
เนี่ยถ้าเกิดแก
อยู่ อยู่บ้านนี่
จ้างก็ไปเกาะหันใบกล้วย
หญ้าบ่
เกาะใบกล้วย
เกาะใบกล้วย ไปสอบ สอบกล้วยนั่นนะ
สอบให้มันสะอาด ให้มัน
โดย
ได้มื้อหนึ่งเท่าใดสาวปาน
มื้อหนึ่งก็ได้ 120,000
มื้อหนึ่ง 120,000
120,000 ออกบ้านจักโมง กลับจักโมง
กลับก็ประมาณ 4 โมงนั่นแหละ
โอ้
120,000
พรุ่งนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกไม่ต้องไปนะ เดี๋ยวไม่มาอีกนะ เดี๋ยวทำให้เสร็จ เดี๋ยวผมกลับลพบุรี เดี๋ยวผมกลับประเทศไทยแล้วไง ขาดเหลือเดี๋ยวผม พรุ่งนี้ไปซื้อสังกะสีไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมาช่วย
ตัดไม้ก่อน นี่ยังฝนตก ตัดมัน ตัดบ่ได้
ยังตัดยากว่าซั่น อ๋อ
เพิ่นบ่มีไม้ปะ แต่ต้องตัดไม้มา
บ่ หรือว่าไม้ 48 ในร้านเขาได้มีขาย ก็ต้องตัด
ไม้แปรก็เดี๋ยวกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเอง
ตัดไม้ ไม้จีน ไม้วิก
โอ้ย บ่เอา เขาให้ เขาจะเอาต้นไม้เนี่ย ไม้ยูคามาทำ แล้วเขาหวง หรือว่าถ้าทำให้มั่นคงก็เอาไม้แบบเนี้ยไป ไม้ 48 นะ
เสาได้ใส่ได้
48 อันนี้นะ
เสาเก่า
เนาะ
ไม้ 5 คูณ 10
อ้าว
ไม้ 5 คูณ 10
ถ้าเอา
5 คูณ 10
พรุ่งนี้คุณไปซื้อมากัน เดี๋ยวเครื่องไม้เดี๋ยวผมซื้อเองนะ
แม่เจ้าอัน เพิ่นนอนบ่เด่นอยู่อันนี้แหละ
โดย
บ่ได้ทักทายเพิ่นเนาะทุกคน มามื้อใดเพิ่นนอน
โอ้ เพิ่นเอานี่มุงเอาเนาะ ป่ะ
ไม้แปร
โดย
สองตัว ตรงสองตัว ได้
โดย
ซื้อไม้หกตัว ซื้อไม้แค่หกตัว
นี่ ป้าตองเพิ่นสิมาเปลี่ยนตัวนี้ออกพี่น้องเอ้ย อ๋อ เพิ่นเปลี่ยนตัวนี้ออก เพิ่นสิใส่สังกะสี แล้วก็เอาไม้มาใส่ไม้เนาะ อันนี้ไม้มันก็เป็นไม้หยังพี่น้อง ไม้กลมเนาะ ไม้ไผ่บ้านนี่แหละพี่น้อง ไม้น้อยนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนตัวนี้ออก ป้าตองเพิ่นสิจัดการ แต่ว่ามื้อนี้มันก็รู้สึกว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้กลับกัน
4 2 เมตร 4 ก็ได้
2 เมตร 40 อะ
2 เมตร 4 มันยาวอีก กว่า 2 เมตร 2 เมตร
ความยาว 2 เมตร
8 ฟุต
5 ฟุตแล้วว่าหน่อยๆ
ไม่ สังกะสีก็ 5 ฟุตก็ 2 เมตร 50 ไง
เออ 2 เมตร 50 ก็มี
5 ฟุตกับ 2 เมตร 50 อันเดียวกันทุกคนเลย
ใช้ห้าตัว
ถ้าว่าบ่ว่าบ่เป็นนะ
โดย
เออ 28 28 ละ
เพราะผมเป็นช่างไง ผมรู้
กลับเมือแล้วก็ยังบ่สบายใจ เป็นห่วงแม่ใหญ่ก็กลับ
ยังสิบ่ได้กลับอีกอยู่
เบิ่งอีก ตอนแรกว่าสิกลับวันที่
สังกะสีห้าแผ่น
19 ว่าซั่น แล้วนี่
ห้าแผ่น
ห้าแผ่น
ทำบ้านซ่อมแซมบ้านให้แม่ชาวบ้านแล้วก่อน
แต่ว่าปกติแล้วเนาะ
เฮ้ย แต่พรุ่งนี้แกไม่อยู่นะ ถ้าเกิดไม่อยู่ฉันกลับเลยนะ พรุ่งนี้อยู่นะ ลูกพี่อยู่นะ
ขาไม่เหี้ยนี่ที่จริงนี่ ทั้งเบิดนี่สามแผ่น สองแผ่นเนาะ
สองแผ่นก็ได้แต่สามแผ่น สามก็เหลือเนาะ
ขาแม่กระจัด
ไม้กระจัด สองอัน
ไปเนาะ ว่า
ไอ้นี่เขามี เปลี่ยนให้แกใหม่เลย
เป็นมันยังที่ชวนไปชวนมา
ขายหมูจัก ขายหมูจัก ขายอยู่ตลาด
ตลาดเซโนเรามีไหมเหรอ
มี มีเหมือนกัน เยอะแยะ
แถวนี้บ่มีบ่ฝานี่นะ
มี เขาบ่ได้ขาย เฮ็ดบ่ได้ขาย
เฮ็ดเอาเองบ่
เออ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่นปะ
แถวเซโนแถวนั้นได้อยู่
เออ
อันนี้ซื้อสามแผ่น
เพราะว่าแถวนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่น ฝานี่เพิ่นหลายเนาะ ไป ก็สิประมาณนี้แหละ โดย เจ้า เจ้า เจ้า
เมื่อกี้กินข้าว แล้วไม่เรียกผมกินบ้างอะ ไม่เรียกผมกินข้าวเลย เนี่ย เมื่อกี้ทำอะไรกินข้าว
กินข้าวก่อน
แล้วไม่เรียกผมกินด้วย
ทานข้าว ทานข้าวก่อนนะพี่
ลืม ของกินหน่อยวะ
กินปลา
เขาไปกินข้าวก่อนเพิ่นว่า
บ้านนี้
บังแหละ บังแหละ
ได้ยังกินข้าวแลงค่ะปะ
เดี๋ยวนี้ยังบ่กิน น้ำไม่ต้มอยู่
กำลังเตรียมไปสอนกุ้ง
ไปสอนใช่เนี่ยค่ะ
ไปสอนน้อง
อ๋อ ลงไปหนอง
อยู่น้องสาว น้องสาวไว้แก้ว
พรุ่งนี้ ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ เอาแม่เขามานอนนี่
ก็ต้องซ่อมแซมบ้านหลังนี้พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ เอาไว้
เอาไว้วันหน้า
กูว่าเซโน เออ ไกลแล้วอะ
เคยไป อ๋อ อ่ะ กลับกันเด้อ เจ้า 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 อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน
อ้ายแม่ยิงนะ เออ อ้ายพี่สะใภ้น้องปาน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรื้อไง ผมก็ไม่ใช่คนรวยนะ แต่ผมชอบช่วยเหลือ ผมตามกำลังผมไง เข้าใจไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยกัน เดี๋ยวกินเหล้าเปล่าเนี่ย
ขอบคุณ
<laughs>
ได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กินเหล้ากัน โอเค
ไป กลับ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านกลับซองกันเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเนาะ ถือว่าเฮา บุกทั้งวันเลยมื้อนี้ พาป๋าเพิ่นไปหาแจกเครื่องแจกของ แล้วก็มาซอยเหลือทางครอบครัวน้องปานเพิ่นอีก คือเพิ่นสิสร้างบ้านให้เนาะ คือสิเอาสังกะสีมาเปลี่ยนออกเลยพี่น้อง นี่ก็สิได้กลับบ้านกันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
เฮ้ย แล้วมาอยู่บ้านนู้นน่ะ
บ่ อยู่พุ้นได้ว่าไปเล่นเฮือนแม่นี่
เฮ้ย มีขนุนไหมที่บ้านน่ะ มีขนุนไหม
นั่นแหละก็
ขนุน
ขนุนบ่
เออ
ไม่อยาก
หมากมี่
หมากมี่บ่
โดย
โอ้ บ่มี
บ่มีจ้ะ
เฮ้ย อย่าลืมนะ แกต้องซื้อนมให้ลูกแกนะ อย่างที่ว่า อย่างมากอะ
ซื้อตลอด
แล้วแกบอกเมียแกด้วยให้ชงทีหน่อย ไม่ต้องชงเยอะ
บ่ แบบว่าเพจเจ้าหั่น เอาเพจสบายลม
ผมยังไม่ได้ตั้ง ผมยุ่ง เดี๋ยวผมไปนั่นแป๊บเดียว คือชงทีหน่อย พอหมดแล้วชงใหม่ นึกออกไหม พอหมดแล้วชงใหม่ ผมเนี่ย ผมรับเลี้ยงจนผมอาจจะ นึกออกไหม ผมช่วยเหลือจนผมอะไรอย่างนั้นดีกว่า หรือมาทำบ้านหลังนี้เขา
ถ้าป้าบ่ส่งเงินก็ได้ ป้าส่งแต่นมมัน
ไม่
ซื้อให้นม
มันยุ่งยาก
โอ้ ยุ่งยาก
คุณก็แหม มีมอไซค์ขี่ไปปื๊ด ขี่ไปปื๊ด ใช่ไหม สองกล่องก็เดือนนึงได้สบาย
มีทางครอบครัวนี่ป้าเพิ่นส่งนมลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมียแก โอ้โห เด็กมันกินไม่หมดอยู่แล้ว นึกออกไหม แล้วก็ไปเก็บไว้อย่างเงี้ย มันทำให้นมเสีย เราชงนิดหน่อยพอ คือเด็กจะได้แข็งแรงไง เดี๋ยวผมจะเอายาวิตามินมาให้ เฮ้ย ฉันพอมองเห็นแก ฉันนึกได้อยู่ว่าเอาไปอยู่ในบ้านนี้
ครับพี่น้อง
พาเราไปกินข้าวอยู่เฮือนเด้อ
โดย โดย ไป กลับเลยแหละ พี่น้องเอ้ย มีครอบครัวนี่เนาะ ป้าเพิ่นก็ส่งเงินหรือส่งนมตลอดพี่น้องเอ้ย มีครอบครัวนี่
ก็หมดประมาณ 5-6 พัน
โอ้ ป้าส่งทุกเดือนเนาะ จ้า จ้า โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่งั้นลุงใหญ่มาผมก็ได้แบบเนี้ย
โดย โดย
ว่างไหมอ่ะ
จังว่ายังบ่ฮู้เด้อ เดี๋ยว
ถ้าเกิดว่างก็มาไง
เจ้า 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 เดี๋ยวให้คำตอบเป็นพรุ่งนี้เนาะ โดย
ก็มีเฟซผมแล้วนี่เหรอ
ยังจ้ะ ยังบ่มี
ก็พิมพ์เข้าไปช่างต๋องเลย
โอ้ โดย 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 พี่น้องเอ้ย ถือว่าหมู่บ้านนี่แทบฮู้จักเพิ่นเกือบทุกคนเนาะ หมู่บ้านนี่นะ เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากป๋าตองเกือบทุกครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าสิเป็นซ่อมบ้าน หรือว่าส่งค่านมเด็กน้อยเนาะ ที่เฮาได้เข้ามาสัมผัส หรือว่าเข้ามาเบิ่งนี่ก็ถือว่าป๋าตองนี่คนแทบฮู้จักเกือบหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเกียรติอันอย่างยิ่งของลุงใหญ่ที่ได้มาร่วมงานกับป๋าเพิ่น เพราะว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ แล้วก็ขึ้นมาทางเมืองเซโปนนี่พี่น้อง แล้วก็ได้ร่วมงานกับป๋าเพิ่น หรือว่าได้มอบขนม หรือว่ามาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงใหญ่ขอขอบอกขอบใจ FC หลายๆ เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม หรือเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่พี่น้องเนาะ ใหญ่ก็ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคหมานร่ำรวย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง